สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV ประจำคืนวันอาทิตย์ที่ 3 มิถุนายน 2555 นะครับมาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยครับ บรรยากาศการใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีเป็นไปอย่างเงียบเหงานะครับเนื่องจากทั้งนายกและสมาชิกที่ลงสมัครต่างไร้คู่แข่งครับ สำหรับบรรยากาศการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีกรณีครบวาระการดำรงตำแหน่งที่ทำการเลือกตั้งในวันที่ 3 มิถุนายน 2555 นี้ตามหน่วยเลือกตั้งต่างๆโดยบรรยากาศการมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนของประชาชนผู้มีสิทธิ์ค่อนข้างเงียบเหงาไม่มีความคึกคักเท่าใดประชาชนได้ทยอยกันออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างบางตาเนื่องจากการเลือกตั้งในครั้งนี้ทั้งผู้ลงสมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีต่างไร้คู่แข่ง ซึ่งผู้ลงสมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีรอบนี้มีผู้สมัครเพียงรายเดียวคืออดีตนายก4สมัยนายธนพลกิจการ ส่วนผู้สมัครเขตทั้ง30เขตเลือกตั้งส่วนใหญ่สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเขตคนเดิมลงสมัครแบบไร้คู่แข่งเช่นกัน ส่งผลให้บรรยากาศการออกมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเป็นไปอย่างเงียบเหงายกเว้นเขตที่มีการแข่งขันอย่างจริงจังเช่นเขต6อำเภอเมืองมีผู้สมัคร3รายเขต1อำเภอนายอามผู้สมัคร2รายเขต2นายอามผู้สมัคร3รายอำเภอแหลมสิงห์มี2เขตผู้สมัครเขตละ2รายอำเภอแก่งหางแมวเขต1ผู้สมัคร3รายเขต2ผู้สมัคร4รายอำเภอเขาคิชกูฏมี2เขตเลือกตั้งมีผู้สมัครเขตละ2ราย สำหรับการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดในครั้งนี้มีจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งสิ้น 385,885 คนมีหน่วยเลือกตั้งทั้งสิ้น773หน่วยจาก30เขตเลือกตั้งแบ่งเป็นเขตอำเภอเมือง183หน่วยผู้มีสิทธิ์ 92,612 คนอำเภอมะขาม47หน่วยผู้มีสิทธิ์ 23,896 คนอำเภอนายอาม49หน่วยผู้มีสิทธิ์ 25,462 คนอำเภอเขาคิชกูฏ37หน่วยผู้มีสิทธิ์ 23,019 คน อำเภอแหลมสิงห์55หน่วยผู้มีสิทธิ์ 25,107 คนอำเภอสอยดาว94หน่วยผู้มีสิทธิ์ 46,946 คนอำเภอขลุง80หน่วยผู้มีสิทธิ์ 42,498 คนอำเภอแก่งหางแมว65หน่วยผู้มีสิทธิ์ 28,818 คนอำเภอโป่งน้ำร้อน64หน่วยผู้มีสิทธิ์ 29,608 คนและอำเภอท่าใหม่ครับ99หน่วยผู้มีสิทธิ์ 50,619 คน